สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีเช่นเคยนะครับผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอควายประตูนะครับบ้านน้องหอยอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้พอมีควายงามมาเปิดนะครับอยู่สามสี่ตัวนะครับผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพ่อเพื่อนว่าสิเปิดราคาไงเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีของงามมาฝากพี่น้องแล้วเนาะ
ครับ
เป็นสาวน้อยสาวสวยอยู่สามสี่ตัวนะครับผมเอาตัวแรกก็เลยมีซื้อป่ะครับนี่
ครับน้องไข่มุกครับ
น้องไข่มุก น้องไข่มุกเป็นลูกสาวของใครพ่อ
ลูกสาวเจ้าซันครับ
ลูกสาวเจ้าซันมีเอกสารอยู่เนาะ
ครับผมนี่
เดี๋ยวค่อยมาตรวจสอบกันเนาะ
ครับ
นะครับจักเดือนแล้วครับนี่
เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนสูงที่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่นะครับควายน้อยเก้าเดือน นะครับสูงร้อยยี่สิบสี่แล้ว เอกสารมีนะครับแต่พอปัญหาประทันนะครับผม
ครับ
วันนี้ในบ้านเพิ่นนะครับก็เลยมาถ่ายก่อนนะครับแดดฮ้อนพร้อมมาเบิ่งความงามของน้องไข่มุกกันนะครับหัวโหนกนุ่นดีเนาะ
ครับ
หัวโหนกหมอทองสวยบุ้ยตำหนินะพอเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
รับประกันตำหนินะครับโอบักเผาใหญ่เป็นล่วงพึ่งนะครับผม สินสีสวยเลยคอขาดีเล็บดี มาเบื้องด้านข้างกันเบื้องความหนาของเพิ่น หนาตึ๊บนะครับในอ่างดีนะครับอ่างใหญ่เลยค่อยหน่อยเนาะแต่ว่าใหญ่หนา
ค่อยน้อย
นะครับเบื้องคอเพิ่นขวัญทัดดอกไม้ก็มีนะครับเบื้องขวัญ ขวัญดีพร้อมนะขวัญทัดดอกไม้ นะครับขวัญเกี่ยวมาพานสวงมานะครับผมถ่ายสวย ถ่ายใหญ่ดีมึงเล็บอ่ะเช็คเล็บให้พี่น้องเบิ้ง นะครับเล็บหน่อยข้างได้ด้านหลังเนื้อหนังสีชมพูพี่น้องครับนมสีเต้า สวยๆเลย อ่ะเบิ้งขวัญด้านนี้กัน ขวัญหาเพื่อนครับฟังนี่ หาบดี โครงสร้างใหญ่เลยนะพอเนาะ
ครับ
อนาคตดีเลยตัวนี้
อ้างดี
นะครับผมอาจุงจุงจุงถ้าเดินให้ย่างให้พี่น้องเบิ้งพอ นะครับควายน้อย เก้าเดือนนะครับลูกสาวเจ้าสั้นตัวนี้มีเอกสารนะครับผม สูงร้อยยี่สิบสี่เปิดไว้อะไรนี่พอ
เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นราคานี่ต่อรองกันได้เนาะ
ครับ
นะครับเบิ้งเอาพี่น้องครับนี่ควายน้อยนะครับแต่ว่าโครงสร้างใหญ่ นะครับ บอกเบอร์พี่น้องได้พอ
ศูนย์หกสองครับหกเก้าศูนย์เก้าหกสี่เจ็ดครับ
ของพ่อตูนะครับเปิดสาวน้อยตัวแรกไว้นะครับน้องไข่มุกลูกสาวเจ้าสั้นนะครับเก้าเดือนสูงร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันพอ
หนึ่งแสนสองหมื่นครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นเนาะ
ครับ
ราคานี่ต่อรองกันได้เดี๋ยวเราเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับเป็นสาวน้อยนะครับสาวสวยตัวหนึ่ง มีซื้อไหมพ่อ
ครับน้องเต่าทองครับ
น้องเต้าทองเป็นลูกสาวไหมครับนี่
ลูกสาวเจ้าซันครับ
ลูกเจ้าสั้นจะเดือนแล้วครับ
ครับ เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
ควายน้อยว่าเป็นเสือกเทียนะครับอาจจะว่านิ่งเลยเดี๋ยวควายเบิ้งละเอียดกัน เอมีเอกสารอยู่นะพ่อเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองควายน้อยเจ็ดเดือนนะครับลูกสาวเจ้าสั้น มาเบิ้งความงามของเพิ่นนะครับค่อยเบิ้งละเอียดกันนะครับผมนาเขาเปิดดีค่อยมือตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
แข้งขามาดีเลยนะครับสีสวย เดี๋ยวค่อยเบิ้งละเอียดกันนะครับผม แข้งขาเพิ่นเบิ้งลำตัวเพิ่นลำตัวยาวนะครับนี่ หลังตรงสวย นะครับกกหางพุ่มหางนมซีเต้า อ่ะเบิ้งละเอียดรอบกันเบิ้งคอขาเพิ่นข้างไรด้านหลังเล็บน้อยกอดเขาในดี นี่ครับผมถ่ายไง เดี๋ยวไปเลี้ยงนะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้สาวน้อยเจ็ดเดือนอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าโครงสร้างถือว่ามาดีแล้ว
ครับ
นะครับน้องเต้าทอง
ครับ
ลูกสาวเจ้าสั้นเจ็ดเดือนสูงร้อยยี่สิบสองเปิดไว้ลายเนี่ยพอ
เปิดไว้แสนห้าพันครับ
หนึ่งแสนกับห้าพัน
ครับ
ราคานี่ต่อรองกันได้เนาะ
ครับ
นะครับมาเบิ่งเอกสารกันได้นะครับเพราะเอกสารอยู่ในบ้านนะครับผมเตรียมบ่ทันนะครับแต่ค่อยมาเช็คกันเอา นะครับผมมีเอกสารนะครับตัวนี้ก็เลยนะครับลูกสาวเจ้าสั้นตัวนี้หนึ่งแสนกับห้าพัน
ครับ
นะครับผู้ใดที่ว่าสนใจก็ค่อยโทรมาต่อรองพูดคุยกัน เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งตัวที่สามกันนะครับอันนี้ก็เป็นสาวน้อยสาวสวยอีกตัวหนึ่ง นะครับผมมีซื้อบ่เนี่ยพอ
ครับน้องทับทิมครับ
น้องทับทิมเป็นลูกสาวไหมครับนี่
เป็นลูกสาวเบิ้มครับ
เบิ่มพันล้านมีเอกสารครบเนาะ
ครับไม่เอกสารครบครับ
ใบหลอดครบ
ใบหลอดครบครับ
ไออายุตอนนี้
สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนสูงอะไรไปแล้วพอ
สูงร้อยสามหาครับ
ร้อยสามสิบห้าเนาะ
ครับ
สิบห้าเดือนกับปีสามเดือนสี่เดือน
ครับ
นะครับประมาณนี้แต่ว่าโครงสร้างไง
ไงครับ
นะครับผมสูงร้อยสามสิบห้าแล้ว
ครับ
มาเบิ้งโครงสร้างของเพื่อนกัน หน้าตาหน้าเขาหน้าเขาเปิดนะครับผม หน้าเขาเปิดนะครับเนื้อหนังดีหนาตึ๊บเลยตัวนี้นะครับผมเบิ้งตีนเพิ่นตีนใหญ่ นะครับผมประกันตำหนิทุกตัวครับเนาะ
ครับคัน
เบิ้งลำตัวเพิ่นนะครับลำตัวยาวนะครับนอกจากได้ความหนาได้ความยาวพร้อม นะครับเบิ้งคอเพิ่นวานควายผูคอหนาตึ๊บเลย นะครับขวนดีนะครับผมแข้งขาดี อ่ะเบิ้งละเอียดรอบๆกัน นะครับเบิ้งท้ายเพิ่นท้ายใหญ่ดีพี่น้องครับนี่ท้ายยกสูงท้ายยกสูงกว่านะครับผมหางเป็นพั่วนมไม่ใหญ่เลยนะครับผมนมเม็ดใหญ่สีเต้า เบิ้งรอบๆกันนะครับผมพูดที่ว่าตามหาสาวสวยครับโครงสร้างดี นะครับสูงยาวนะครับตัวนี้หนาใหญ่เลยนะครับน้องทับทิม ลูกสาวเบิ่มพระล้านตัวนี้เปิดไปหลายนี่พอ
เปิดไว้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเนาะ
ครับ
ราคานี่ต่อกันได้ที่เก่านะครับผู้ที่ว่าอยากได้สาวสวยโครงสร้างดีไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับต่อรองราคากันได้เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะผมเป็นแม่พันธุ์ประกันท้องนะครับผม มีซื้อไหมพ่อ
ครับแม่ใบเฟิร์น
แม่ใบเฟิร์นเล่าก่อมาเลยผม
ครับเป็นควายสายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรนะครับผมสูงที่
ร้อยสามเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้า
รับประกันที่ร้อยสามแปดแล้วมันทองหลายเดือนละ
รับประกันร้อยสามแปดเนาะ
ครับ
นะครับในท้องในท้องที่ไหนพ่อ
ทองที่สองไอ้ที่สามครับ
ท้องที่สามของพ่อเลยครับนี่
ของยิ่งไงครับ
เจ้ายิ่งใหญ่ของหมอโอเนาะ
ครับคุ้มตัวครับ
ผสมจริงมานะครับท้องเดือนนะครับนี่
ทอง ห้าเดือนกว่าครับ
ห้าเดือนกว่าคืออันนี้คือประกันทองเลย
ประกันทองเลยครับ
นะครับมีเอกสารอยู่เนาะ
ครับผม
นะครับมีเอกสารนะครับประกันทองเจ้ายิ่งใหญ่ผสมจริงมา
ครับ
นะครับ
เช็ครายละเอียดได้ครับ
มาเบิ้งความงามของเพิ่นนะครับเบิ้งเขาเพิ่นเขาอุ้มบาดใหญ่เลยนะครับผมนะครับ เนื้อหนังดีนะครับโอเผาใหญ่ตีนใหญ่ดีเป็นเจ้าเนื้อเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เรื่องของเจ้าเนื้อกระดูกใหญ่นะครับเบิ้งอ่างเพิ่นหุ่น นะครับหนาตึบเลยนะครับอ่างดีขวัญ นะครับตกกลางสวง นะครับอ่ะเบิ้งเล็บเบิ้งหยังเพิ่น นะครับเบิ้งความเนื้อความหนาของเพิ่นนะครับในท้องคือเจ้ายิ่งใหญ่ นะครับผมพอพันธุ์ดังๆอีกตัวหนึ่งนะครับของหนองบัวลำพูเฮาขวัญตกตกสวงซ้ายขวานะพอเนาะ
ครับ
นะครับขวัญดีพร้อมสำหรับแม่ ทับทิม แม่ก็
ใบเฟิร์นครับ
แม่ใบเฟิร์นนะครับผม แม่ใบเฟิร์นนะครับผมสูงร้อยสามสิบแปดบวกนะครับประกันทองยิ่งใหญ่ ไว้หาเดือนนะครับสิบเปอร์เซ็นต์ในพอ
เปิดไว้สองแสนสี่หมื่นบาทครับ
สองแสนสี่หมื่นราคานี่ต่อรองกันได้
ครับ
ผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับเพิ่นมีความหนาความเนื้อแล้วเติมเต็มความใหญ่ของเจ้ายิ่งใหญ่เข้าไปอีก นะครับผมสองแสนสี่นะครับประกันทองเนาะ
ครับ
บอกเบอร์พี่น้องเรื่องนึงครับ
ศูนย์หกสองครับ หกเก้าศูนย์เก้าหกสี่เจ็ด
ของพ่อตูนะครับบ้านหนองหอยอำเภอหนองคำขอนแก่นวันนี้เปิดอยู่สี่ตัวว่าจะเป็นสาวน้อยลูกสาวเจ้าสั้นนะครับลูกสาวเบิ้ม แล้วก็ปิดท้ายด้วยแม่ใบเฟิร์นนะครับแม่พันธุ์ประกันทอง ต่อรองกันในทุกตัวนะครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมาชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ